เมื่อกี้ก็เช็คให้แล้วเดี๋ยวเราขับดูอีกทีหนึ่ง ออกออกขวาเลยฮะออกขวายาวไปเลยเดี๋ยวเราเลี้ยวขวา สวัสดีครับเสียต่าย รุ่นเดียวกับเสียต่ายป่ะอีซูสุไฮแลนเดอร์ All New ตัวปีที่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่สองศูนย์ไม่ใช่สองพันยี่สิบ เป็นไงฮะ
ดีขึ้น
นี่ยังยังนี่ยัง ยังไม่ได้ลองแรงๆเลยแล้วรู้สึกว่าความต่างมีมาไหม
ต่างจากตัวดั้งเดิมอะครับ
อ่าอ่า มัน
ดี ดีครับ
มันรู้สึกรู้สึกความต่างชัดไหมฮะเนี่ย
ก็ชัดนะครับตอนเบรกดูมัน หนึบขึ้น
อ่าอ่าครับ เป็นไงครับ
แบบเหมือนมันอยู่ดีกว่าเดิม
มันมันดึงทั้งคันเลย
มันไม่ ใช่ครับ
สวัสดีครับเสี่ยจตุรงค์ตรงไปเลยฮะตรงไป
เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา
ตรงไปยาวๆเลยเทสไปเรื่อยๆไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเทสหนักๆตอนลงสะพาน ตอนขับมากับตอนนี้ความรู้สึกมันเหมือนกับรถรุ่นเดียวกันหรือรถคนละรุ่นไหมเนี่ย <laughs> ความรู้สึกที่ได้อะเวลาแตะเบรกแต่ละครั้ง
ความรู้สึกมันจะดึงอยู่ดีกว่า มันไม่ลื่นไปเรื่อย
อืมอืม แล้วมันจะนุ่มนวลด้วยขามันก็นุ่มกว่าปะนุ่มกว่าหรือว่า
ๆนุ่มนุ่มกว่าครับ
นุ่มกว่านุ่ม
อา
นุ่มนวลแต่หนักแน่นประมาณนั้นไหม
ใช่ครับ
อ่า เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นสะพานนะจี้ไปเลย ไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆไปเบรกขาลง
สวัสดีครับ
เนี่ยครับเตรียมตัวเบรก เป็นไงครับ
<chuckles>
เห็นความต่างไหม
เห็นครับ <chuckles>
มันมันเกาะเนินลงไปเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
มันไม่มันไม่ทิ่ม
มันไม่ทิ่มไหลไปเลย
อ่าอ่า ถ้าของเดิมถ้าลงหยุด ขนาดเมื่อกี้เนี่ย เอ บี เอส น่าจะทำงาน
อะฮะ น่าจะ
เอ บี เอส ข้างหน้าทำแต่ข้างหน้านะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเทส เอ บี เอส ซะหน่อย อ่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปก่อนยังมีอีกสะพานหนึ่ง
ช่วงนี้นะครับ
เนี่ยสะพานนี้ลองเบรกดู ลองเบรก เป็นไงครับ
ดู
มันมันลงไปเลยนะทั้งคันนะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ลงแบบของเดิม หน้ามันทิ่มแล้วมันไม่อยู่
อาๆ เหมือนตูดมันยังเด้งอยู่
เอ่อตูดมันจะดันอย่างเดียวเลย อันนี้ใต้ต้นไม้ใหญ่ฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
อันนั้นอ่ะเดี๋ยวเรากลับรถตรงนั้น มันจะมีทรายเข้าซ้ายเลยฮะช้าช้า ช้าอีกนิดนึงเข้าซ้ายเลย อ่าเนี่ยมีทรายเนี่ยเราลองดูเหยียบทรายแล้วก็กระแทกเบรกเลยฮะศักยภาพมันต่างกัน
อือฮึ
รู้สึกว่าดิสไอ้ข้างข้างอ่าอ่า
ที่ทำงาน เอบี
รู้สึกว่าเอ
เอส ทำงาน
บี เอส ข้างหลังทำงานแล้ว
ใช่ๆ อืม
เมื่อก่อนไม่รู้สึกตรงนี้เลย
ไม่มีไม่มี ไม่มีครับ
อ่าอ่า
ไหลเรื่อย ๆ เลยครับ
อ่าลองอีกทีฮะลองอีกทีเดี๋ยวก็จะหาว่าโมอ่ะ พวงมาลัยยังนิ่งเลย
อืม
นิ่งไหมพวงมาลัย
นิ่ง นิ่งครับ
เออเดี๋ยวเรายูเทิร์นแถวนี้ก็ได้ไปข้างหน้าอีกหน่อยก็ได้ตรงนี้ work นี่พ้นไหม หรือเอานี่เอาตรงช่วงที่มันจะอยู่มีซอยพอดีเนี่ยมันจะได้ มันได้ปีนได้หน่อยอืม โอเค หลายคนก็สงสัยว่า เอ บี เอส จะไม่ทำงานโถ เอ บี เอส มันไม่ทำงานอยู่แล้วของเดิม <laughs> ต้องใส่ดิสนะฮะถึงจะทำงาน
อืม
สวัสดีครับเสี่ยป๊อป อ้าวลองดูใหม่
ช่วงนี้นะครับ
อ่าเอาลองให้ทีๆเลยก็ได้ฮะ ดูดิ เป็นไงครับ อืม
ดีครับ
ลองลองลองเล่าอาการหน่อยได้ไหม
ก็ มันอยู่แบบไม่ อืม มันไม่ มันไม่เหมือนมีอะไรมาดันท้ายต่อครับ
เออเออ
ครับ
ของเดิมนี่เบรกแล้วนี่เหมือนก็มีคนมาดันท้ายให้ให้ไป
ใช่ๆๆ ใช่ครับ
บางทีสะบัดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้พอเราใส่เบรกคืนเข้าไปสู่ระบบปุ๊บมันก็ดีขึ้น
ดี
มันก็ทำงานครบระบบเขาแล้วไอ้ระบบต่างๆที่มากับรถเนี่ย มันต้องทำงานร่วมกับรถดิสสี่ล้อแต่ว่ามันโดนตัดดิสออกไปแล้วใส่ดัมแทน ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถ กระบะทุกคันนะเดี๋ยวนี้กระบะจะเริ่มมีดิสแล้วนะ
อืม
อนาคตเร็วๆเนี้ย
ครับ
มีดิสจากโรงงานมานี้เริ่มจะมาแน่ ผมเชื่อว่าโฉมหน้า โฉมหน้าไอ้โตโยต้าน่าจะอยู่ที่ Minor Change หรือไงเนี่ย
อืม
น่าจะมามีดิสมาให้นะ เดานะสวัสดีครับเสี่ยดุก ใครยังไม่เคยลองมาลองขับฮะมีรถให้ลอง
ผมไม่ได้ลองเลย ผมเชื่อใจ <chuckles> ผมก็เลยมาเลย
ครับ อยากให้ลองนะมาเช้า
<chuckles>
<laughs> ลองนี่โดนหลาย
<chuckles> ใช่ครับ
อันนี้เราแค่ใส่ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใส่แค่สายถักเฉยๆ
ยังครับ ใช่ครับ
อ๋อ ครับ สวัสดีครับหนเสี่ยหนุ่มเอ็นศูนย์เสี่ยหนุ่ม ข้างหน้าแค่ใส่สายถัก ข้างหลังก็เพิ่มชุดหลังมาจากไม่มีดิสก็ใส่เป็นดิสซะ
ใช่
ดำเดี๋ยวก็ใส่กล่องกลับบ้าน
<chuckles>
<laughs> เผื่อเวลาวันหน้าขายรถครับ
ครับ
พอขายจะเปลี่ยนรถอย่างเงี้ยเราก็เอาชุดนี้ออก
อืม
แล้วเอาดัมใส่กลับคืนเข้าไป
อืม
พอแล้วชุดนี้เราจะเก็บไปใส่อะไรก็ได้ใส่ได้หลายรถ หลายยี่ห้อ นี่ถ้าเพื่อนดูอยู่นี่จะบอกเพื่อนว่ายังไงดีฮะ
ก็ควรจะมาเปลี่ยน <chuckles> ควรจะมาเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัย
ฮะ ควรจะมาเปลี่ยนเอ่อเพื่อความปลอดภัย
ใช่
เราและครอบครัว
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เราคนเดียวตรงไปก่อนฮะแยกนี้ไม่ใช่ ดีกว่าเอาเงินไปซื้อไอ้ อย่างอื่นที่ใช้อยู่คนเดียวเช่นอะไรโทรศัพท์ <laughs> กล้าซื้อนะ ขี่อยู่คนเดียว หรือจักรยานขี่อยู่คนเดียวก็ซื้อได้อะไรเงี้ยแต่เบรกนี่ทั้งครอบครัวเพราะมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย อืม
อือฮึ
ครับซอยเนี้ย ก็อย่าลืมนะครับสองหมื่นกิโลหรือหนึ่งปี
ครับ
อันไหนถึงก่อนแวะเข้ามาเช็ค
ครับ
เช็คฟรีไม่มีค่าแรงดูแลตลอด จะกี่ปีก็ได้ฮะแต่ผม เวลาใครก็ถามก็บอกว่ารับประกันสามปีไม่จำกัดระยะทาง
อะฮะ
แต่มัน คือถ้าจะลงว่าดูแลตลอดหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมลงได้แต่ว่าเพื่อนก็จะบอกว่ารับประกันสาม เอ่อตลอดอายุการใช้งานมันดูแล้วฟังแล้วบางคนก็หาว่าโม <laughs> เอาเอาแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้เขาก็ ซื้อรถมานี่ก็ยังรับประกันแค่แสนโลหรือหรือสามปีแล้วแต่ยังไงถึงก่อนเลย
อะฮะ
พอห้าหมื่นโลเขาก็คิดค่าแรงแล้ว แต่อันนี้ไม่มีค่าแรงฮะจะกี่ปีก็ไม่มีมาได้เลย
อะฮะ
สวัสดีครับเสี่ยเล็ก อันนี้ตลาดเดี๋ยวเราแซงซ้ายไปเลย โอเคขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชม มีไลค์ไหมมีไลค์ไหมมีไลค์ขอไลค์หน่อยขอบคุณมากครับที่ให้ไลค์ที่ให้แชร์ ขอบพระคุณครับเอาไว้ครั้งหน้า test แล้ว มาว่ากันมาดูกันใหม่สวัสดีครับเอ่อลุงโต ขอบคุณมากครับที่วางใจผมขอบคุณครับ